บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิบินิอ์มะติฮิตะติมุศอลิฮัตวัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบียะบะอ์ดะฮ์ วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ความรักความปิติยินดีความเมตตาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักยิ่ง ท่านครับเรื่องของการขอดุอาเนี่ยถือว่าเป็นความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาพระองค์ได้ทรงสัญญากับเราท่านอะไรครับอุดุอูนีอัสตะญิบละกุม ท่านอะไรจงขอกับเราสิและเราจะตอบรับเราจะให้ นั่นคือสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่บางครั้งที่เราได้ดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดุอานั้นเรายังไม่เห็นผล มันเหตุเป็นเพราะอะไรวันนี้มีคำแนะนำจากท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับถือว่าเป็นแก่นของเรื่องราวในการขอดุอาเลยครับท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านได้กล่าวว่า อุดอุลลอฮ์ท่านทั้งหลายนั้นจงขอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอันตุมมูกินูนบิลอิญาบะห์โดยที่ท่านมีความมั่นใจในการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่เพียงแค่สักแต่ว่าขอไม่ใช่เพียงแค่ว่าอ่านดุอาให้จบๆไปให้เสร็จๆไป แต่หลักสำคัญแก่นของการขอดุอานั้นคือมีความมั่นใจมีความยะกินพี่น้องครับ ทุกครั้งที่เราจะวิงวอนขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าหากว่าเราอยากจะให้การขอหรือว่าดุอาของเรานั้นมีความต่าง ดุอาที่มีพลังดุอาที่จะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลง สถานการณ์ของเราได้ดุอาที่สามารถที่แม้แต่กอดอกอดัรดุอานี้ก็ยังมาสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นั่นดุอาที่ใช้ดุอาที่เราขอนั้นต้องเป็นดุอาที่พลังมีพลังไปนะครับและในการที่จะให้พลังในการขอดุอานั้นคือ เชื่อแล้วก็มั่นใจมีความยะกินครับมีความยะกินมีความมั่นใจในขณะที่เราขอ เรากับว่าเรานั้นได้รับสิ่งนั้นแล้วพี่น้องครับ เรากับว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้วในขณะที่เราขอริสกีขอให้เรามีความเชื่อมีความมั่นใจยิ่งมีความรู้สึกครับว่า ถ้าเราได้รับเงินล้านแล้วจะมีความรู้สึกแบบใดถ้าหากว่าเราได้สิ่งที่เราต้องการแล้วเราจะมีความรู้สึกอย่างไร พอเราขอเสร็จแล้วเรามีความรู้สึกแบบนั้นพี่น้องครับมันเป็นเครื่องหมายยืนยันครับว่าเรามั่นใจในการตอบรับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่สร้างความต่างให้กับเรา ดังนั้นท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเนี่ยท่านจึงได้กล่าวคำหนึ่งที่ให้ความหมายกับเราคำแนะนำกับเราครับท่านได้กล่าวว่ามา อะห์มิลุฮัมมะอัลอิจาบะห์เรื่องการตอบรับจากอัลลอฮ์เนี่ยฉันไม่ได้ให้เป็นประเด็นหลักนะ วะลากิน อะห์มิลุฮัมมีอะลัดดุอาแต่ว่า สิ่งสำคัญสำหรับฉันคือการให้ได้ขอดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอิซาอุลฮิมตุบิดดุอาเมื่อใดก็ตามที่ฉันได้รับอิลฮามดลใจให้ฉันขอดุอากับอัลลอฮ์ สตะตีมะอีอัลอิญาบะห์การตอบรับก็จะเกิดขึ้นกับฉัน พี่น้องครับคำนี้บ่งบอกว่าสิ่งที่ท่านดุอาของท่านอุมัรบินคอตอบ จะต่างกับดุอาโดยทั่วๆไปก็เพราะว่าดุอาที่มีพลังดุอาที่มีความมั่นใจ ดุอาที่มีความยืดเก่งมีความมั่นใจนะครับในสัญญาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้สัญญากับเราครับอุดูอูนีอัสตะยิบละกุม ขอกับเราสิแล้วเราจะให้ พี่น้องครับนั่นคือสัญญาที่เราเชื่อเรามั่นใจว่าอัลลอฮฺพร้อมที่จะให้กับเรา อัลลอฮฺทรงมีเดชานุภาพ อันยิ่งใหญ่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างจักรวาล7ชั้น 7ชั้นฟ้า7ชั้นแผ่นดินดูเหมือนว่ายิ่งใหญ่นะครับกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เราได้รับริสกีกับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เรานั้นหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย กับการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ความสำเร็จกับเราพี่น้องครับเป็นเรื่องง่ายมากสำหรับพระองค์ ประเด็นสำคัญไม่ได้อยู่ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พร้อมที่จะให้กับเราประเด็นสำคัญมันอยู่ที่เราอยู่ที่ผมอยู่ที่ท่านพี่น้องครับ ว่าขณะที่เราขอดุอานั้นเรามีพลังในการขอดุอาไหม เราใส่สิ่งที่เป็นแก่นของการขอดุอาไหม ครับสิ่งนั้นคือความเยือกเย็นความมั่นใจกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฝากไว้ครับท่านรอซูลุลลอฮ์ สอนกับเราในเรื่องนี้ว่าอุดอุลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงขอกับอัลลอฮ์วะอันตุมมูกินูนะบินอิญาบะห์โดยท่านนั้นมีความมั่นใจในการตอบรับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน